สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซาลีบอนเอ็งโดแน่ นะครับผมจะเป็นรายการเกี่ยวกับการที่ผมเนี่ยโดนป้ายยา และผมก็จะป้ายยาพวกคุณต่อนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าจะป้ายยาได้หรือเปล่าแต่ผมขออนุญาตรีวิวแล้วก็ขายของกันตรงนี้แหละนะครับและก็สำหรับคลิปแรกนะครับผมขอเปิดตัวสิ่งที่ผมชอบมากเลยหนังสือการ์ตูนนะก็คือการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองฮะแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะนะครับเนื้อเรื่องโดยแยมคุณแยมลุงแยมนะแยมยูนิเวิร์สนะฮะ <laughs> ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้เรื่องนี้มันอยู่กับเรามันนานมากในช่อง YouTube นะฮะซึ่งก่อนที่มันจะมาเป็นเรื่องนี้แบบแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะเนี่ยมันคือสองเรื่องผสมกันก็คือแยมกับเรื่องเล่าอุบาทกับหมงเกมกระดาษนะฮะซึ่งเอาตัวละครแยมจากเรื่องเล่าอุบาทเนี่ยมาเป็นพระเอกในเรื่องของเกมกระดาษเองนะฮะงงไหมงงอ่ะกูก็งงเหมือนกันกูพูดอะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเราไป search หาใน Google หรือ YouTube ดูครับก็จะมีให้เราดูจากช่อง อี เอ็ม พี Channel นะครับผมเสียงพากย์โดย Rob Baker หรือที่รู้จักกันในตอนนี้คือ Fitzroy นั่นเองนะฮะตำนานจริงเรื่องนี้ตำนานมากๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบลายเส้นที่แบบดิบๆเถื่อนๆให้อารมณ์เหมือนแบบตอนที่ไซตามะก่อนที่จะรีเมคอะครับผมก็ไปดูเวอร์ชั่นที่ remaster ไปแล้วก่อนก็ได้นะครับผมลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยลิ้นเปรี้ยเนี่ยซึ่งจะมีให้เราเนี่ยทดลองอ่านถึงตอนที่ก่อนที่จะรีเมคกันเลยทีเดียวนะครับแค่อ่านแค่นี้ก็ต้องอยากซื้อต่อแล้วผมพูดเลยสามารถไปดูหรือไปอ่านได้ที่เว็บเพจ Facebook ไก่สามนะครับถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะผมหรือไปที่เว็บตูนก็ได้มั้งผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเห็นอยู่แหละนะมากลับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับโทษทีอาจเสียงอาจจะแหลมไปหน่อยนะฮะก็คือแบบสองร้อยห้าสิบบาทแบบประมาณนี้แหละ <laughs> เนื้อเรื่องของเกมกับเกมกระดาษอัจฉริยะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ในยุคสมัยก่อนที่สมาร์ทโฟนจะเฟื่องฟูก่อนบอร์ดเกมจะรุ่งเรืองเกมกระดาษคือเรื่องราวยอดฮิตในหมู่นักเรียนที่เสกความบันเทิงจากจินตนาการด้วยเศษกระดาษดินสอและยางลบเพื่อฆ่าเวลาอันน่าเบื่อในโรงเรียนแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะคือเรื่องราวของแยมที่ถูกจับพลัดจับผลูให้มากลายเป็นผู้สร้างเกมกระดาษและแยมจะต้องต่อสู้กับคนที่สร้างเกมกระดาษโดยมีการแข่งขันแห่งความมืดเป็นเดิมพันและเขาจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่โปรดติดตามได้ในไปอ่านซะ
ไปหาอ่านซะ และนั่นก็คือเนื้อเรื่องย่อๆแบบย่อที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าในเนื้อหาจริงๆอ่ะมันแบบโคตรจะหาโคตรกาวแล้วเรามาพูดกันถึงตรงที่ผมชอบและก็รักมากทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาขายแล้วก็มาบอกต่อนะฮะคือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้จะสนใจหนังสือการ์ตูนเลยสักนิดเดียวนะฮะถึงแม้ว่าจะเก็บ แฟนเช่าอยู่แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันคือนักเรียนในโรงเรียนมหาไทยประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับมหาไทยคืออะไรวะทำให้แบบรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายแล้วก็เหมือนเราได้กลับไปในอยู่ในช่วงสมัยที่เรายังเล่นเกมกระดาษกันอยู่ตอนนั้นนะฮะในความคิดของผมนะครับเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบแยกเป็นสององค์ประกอบซึ่งองค์แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแยมเนี่ยจะต้องสู้กับคนที่วาดเกมกระดาษยังไงจะเอาชนะกับคนที่เก่งกว่ายังไงแล้วก็ส่วนที่องค์ที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่เล่นเกมจะสู้กับฝ่ายตรงข้ามยังไงจะหาวิธีไหนมาแก้ฝ่ายตรงข้ามจะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามยังไงซึ่งจะมีตัวละครที่แบบว่าเก่งไปเลยเก่งแล้วก็แบบมีตัวคนที่ต้องแบกมีแบบว่าตัวที่แบบคันอะคือคือมันมาปุ๊บคันตลอดเลยอยากจะแบบ ซึ่งผมชอบจุดนี้มากๆแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเริ่มเล่นบอร์ดเกมเก็บบอร์ดเกมในชีวิตจริงนะฮะไม่ไหวแล้วตอนนี้คือแบบเซียนจัดเอาเป็นว่ามาเรามาถึงจุดที่บอกว่าเราจะหาซื้อได้ที่ไหนกันครับกันดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายาวกว่านี้กูว่าคลิปเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ <laughs> เราต้องมาพูดถึงราคาก่อนที่จะไปหาที่ซื้อครับซึ่งราคาตกอยู่เล่มละสองร้อยแปดสิบห้าบาทโอ้พระเจ้าและถามว่ามันแพงไปไหมมันไม่แพงกับการที่เราเนี่ยได้ของคุณภาพขนาดนี้มันได้ทั้งความฮามันได้ทั้งความกาวและยังจะเต็มอิ่มอ่านถึงครึ่งวันกันเลยทีเดียวต้องซื้อแล้วขนาดนี้มึงต้องซื้อสนับสนุนเขาแล้วปะวะแล้วมันหาซื้อได้ที่ไหนกันล่ะครับผม
โอ้โหก็หาซื้อได้ตามที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับผม ซี เอ็ด Book เอ่อที่เหลือผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าร้านชั้นนำทั่วไปนะครับ
หรือสามารถไปสั่งซื้อแบบติดต่อโดยตรงได้ที่ไก่สามนะครับ Facebook Fanpage ก็ได้หรือว่าใน Shopee ไก่สามถ้าใครกลัวว่าหาไม่เจอเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณแบบไม่สะดวกแบบไอ้ที่ไม่อยากจะจับหนังสือก็มีในแบบออนไลน์ให้อ่านกันด้วยนะครับเป็นแบบเป็นทีละตอนทีละตอนให้เราซื้ออ่ะผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันฮะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปถูกใจเพจแยมยูนิเวิร์สกันด้วยนะครับแบบว่ากดดันว่าเอ้ยเล่มใหม่ต้องมาแล้วและสุดท้ายแบบท้ายที่สุดนั่นก็คืออย่าลืมไปกดถูกใจเพจ Estza Production กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe คลิปนี้ช่องนี้ด้วยนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็ขออย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดีผมก็จะทำคลิปแนวๆนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย